สวัสดีครับ จากตอนที่แล้วนะครับที่เรา ทำส่วนล็อกอินนะครับ แล้วก็ ให้มี redirect ไปที่หน้าแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะ เชื่อมส่วนอื่นๆเพิ่มเติมนะครับ อย่างแรกที่เราจะทำก็คือให้หน้าแรกเนี่ยนะครับมีถ้าถ้าเราล็อกอินแล้วให้ให้มีชื่อ user ปรากฏนะครับที่หน้าแรก สิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือเดี๋ยวเราจะไปเพิ่มตัวใน auth service นะครับให้ ให้อ่านได้นะครับว่าว่ามีมี user login หรือยังนะครับ แล้วก็สร้างฟังก์ชันนะครับ is user login ชื่อประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ โอเค เราก็ดูจาก local storage มี access token หรือเปล่านะครับก็คือ return นะครับ local storage access token นะครับ นี่เท่ากับ undefined ก็ export มานะครับ นะครับ แล้วก็ get username username อันนี้เป็น bool นะครับ bool นะครับ อันนี้เป็น string นะครับ string หรือไม่ก็ null เอ่อ นะครับ เอ่อ อ๋อ ครับ เป็น string หรือไม่ก็ null นะครับ แล้วก็ if is user login นะครับ ก็ return local storage dot username else return null โอเคนะครับ เราก็มีฟังก์ชัน get username แล้วนะครับ โอเคนะฮะ เดี๋ยวฟังก์ชันสองอันนี้เดี๋ยวเราจะไปใช้ที่ใน ใน ตัวอื่นๆนะครับโอเค ทีนี้ ที่หน้าแรกนะครับถ้าเรามาดูหน้าแรก ตัวหน้าแรกอันนี้คืออยู่ในแอปเลยนะครับ เป็นก่อนที่จะเข้าเราเตอร์เลยเนาะอยู่ตรงนี้ ก่อนที่สวิตช์ก่อนที่จะแสดงอะไรต่างๆนะครับ เราก็จะ ในแอปเนี่ยเราก็จะต้อง โหลดชื่อโหลดอะไรตรงนี้เลยนะครับ โอเค เราก็จะ เราก็จะ import นะครับ อันนี้มันหน้าจอนะ service เอาไว้ข้างบนแล้วกันนะครับ import นะครับ auth service from services service ครับ ในตัวนี้ก็จะมีตัวมันก็จะมีเอ่อ state นิดนึงนะครับ ก็คือข้อมูลว่า user เอ่ออยู่อยู่หรือเปล่านะครับ แล้วเราก็เอาชื่อ user มาแสดงตรงนี้อ่ะนะครับ ประมาณนั้นนะครับเอ่อก็จะอยู่ใน nav เนี่ยนะครับ ประมาณนี้นะครับงั้นก็เอ่อเราก็ React นะครับ แล้วก็ const username แล้วกันนะครับ use state เป็น use state นี่ก็คือเป็นมี string กับ null นะครับ เป็นได้สองค่านะครับ ก็เริ่มต้นเป็น null ไปก่อน อืมโอเคนะฮะงั้นก็อันนี้ก็เราก็มาเช็คว่าเอ่อ username หรือเปล่านะครับ ถ้า username มีนะครับ เราก็ใส่ username ไปเลยนะครับ เอาง่ายๆอย่างนี้นะครับวงเล็บไว้ user เดี๋ยวใครไปทำเว็บก็ทำหน้าตาให้สวยนิดนึงแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็มาถึงเราก็สั่งเดี๋ยวตรงนี้ถ้าเราทำอย่างนี้นะครับ set username นะครับแล้วก็ auth service dot get username ทำอย่างนี้เนี่ยถามว่าได้ได้ไหมฮะ ลองดูนะฮะโอเค run แล้วมันระเบิดนะครับ ถามว่าทำไม run แล้วมันระเบิด มันเป็น infinite loop เพราะว่าเอ่อสงสัยจะเป็นพวกนี้แหละครับ เอาบรรทัดนี้ออกก่อนกันนะครับนะอันนี้ก็โอเค แต่ว่าพอเรามีการ set state ตรงนี้นะครับเอ่อมันก็จะเรียกตัวเอง set set state แล้วมันก็มันก็คือถ้าจำได้นะฮะใน React เนี่ย ถ้าเรา set state มันก็จะวาดใหม่นะครับ ถ้าเราสั่ง set user name ตรงนี้แปลว่าตัว state นี้มันจะโดนโดนแก้ใหม่ตลอดนะครับ จนกระทั่งมันก็ติด loop มันก็จะ re-render ไปตลอดนะครับ ก็ run run พอเราสั่งนี้นะครับ ลองดูว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ เครื่องเราก็จะช้าไปเลยนะครับ เพราะว่ามันมันเนี่ย too too many re-render นะครับ ถามว่าเพราะอะไรนะครับ เพราะว่าคำสั่งนี้นะครับ เวลามัน render app ปุ๊บคำสั่งนี้ถูกเรียก เรียกปุ๊บเปลี่ยน state เปลี่ยน state ปุ๊บก็ render ใหม่ render ใหม่ก็เปลี่ยน state run มันก็จะ run ไปเรื่อยๆไม่ไม่มีวันจบนะครับ เราก็จะเราก็จะเจ๊งเลยนะครับ เราก็จะใช้ ถ้าเราต้องการจะให้ run อันนี้หนึ่งครั้งนะครับ ตอนเริ่มต้นเราก็จะใช้ use effect นะครับ ถ้าจำได้นะครับ use effect แทนนะครับเดี๋ยวลองปิดลองปิด ลองปิดคำสั่งนี้ดูก่อนนะครับ ดูว่ามันหายไหมนะครับ ทุกอย่างก็สวยงามตามปกตินะครับ เราก็มาสั่ง use effect ใน use effect ก็ use effect นะครับจะต้อง import นะครับ Use effect นะครับ ก็ใส่ฟังก์ชันเข้าไปครับ แล้วก็ใส่รายการว่าไม่ต้องไม่ต้องทำซ้ำครับ ตอนนี้ก็ render เรียบร้อยแต่ว่าไม่ไม่มี login อะไรนะครับแต่ถ้าเกิดเราไปสั่ง login นะครับ โอ้ก็ไม่มันก็ไม่เรียกนะครับ เพราะว่า มันไม่รู้ว่าเอ่อเอ่อต้องมาเรียกตรงนี้แล้วนะครับ ถ้าถ้า refresh ตัวนี้โหลดใหม่นะครับ มันก็จะเห็น user ปรากฏขึ้น ทีนี้เราอยากให้มัน ให้มันขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็คือแปลว่าพอหน้าจอนี้กลับมา มันก็จะต้อง ตอนตอนเราเตอร์มัน redirect กลับมาเนี่ย เราต้องการให้มัน เช็คเช็ค username ตรงนี้นะครับ เช็ค username ตรงนี้จะทำไงดีนะครับ โอเคนะฮะ เราจะให้ตัว main เนี่ยตัวแอปเนี่ยครับมันมันรู้ว่ามีการอัปเดต คือคือเราต้องการจะแสดง user ตรงนี้นะฮะ เราต้องให้ตัวแอปรู้ว่า มีการอัปเดตตัวตัว user นะครับ ก็ เราก็ต้อง ตอนนี้เรามันย้ายไปย้ายมาด้วยด้วย login นะครับ ตัว login ก็เดี๋ยวเราจะให้ มี callback กลับมาบอก ที่ที่ตัวแอปนะครับ ตัวแอปมันจะได้ไปอัปเดตแล้วก็โชว์ปุ่ม log out ประมาณนี้นะฮะเราก็จะเขียนที่ login form นะครับ เราก็ใส่ prop เข้าไปนะครับ Course item มาดูตัวอย่างที่เราเขียน prop นะครับ เนี่ยก็จะมี type course item prop ตรงนี้นะครับ เราก็จะในตัว login form เราก็จะมีเหมือนกันนะครับ type นะครับ เราก็ต้องมาทำ type นะครับ login form props เป็น type นะครับ ในนี้ก็จะรับเอ่ออะไรนะ login callback นะครับ อันนี้ก็จะมี type เป็นไม่รับอะไรเลยคือ นี่เอาไว้แล้วกันนะครับ เป็น type เป็นแบบนี้แล้วกันนะครับ โอเค ในนี้ก็ login form ก็จะรับ prop นะครับ ตัวรับ prop ทำไงก็มาดูนะครับนี่ครับ props นะครับ form ก็จะรับ props เป็น login form props ประมาณนี้นะฮะในนี้เราก็จะ props dot login callback ก็คือแจ้งเฉยๆว่ามีการ login แล้วนะครับประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็มีเท่ากับด้วยนะครับ อืมโอเค นะเอ่อเราอยากให้ตัวนี้มันมันมันเป็นว่างๆก็ได้ด้วยนะฮะ เป็น empty ได้นะครับถือว่าไม่ไม่ใส่มาก็ได้นะครับ เราก็ต้องมาเช็คตรงนี้นิดนึงนะครับ ก็คือ if login callback props dot login callback นะครับถ้าถ้ามีถ้ามีแล้วเราถึงจะเรียกนะครับ ตรงนี้ก็เป็น optional parameter ไปนะครับ นะก็ แล้วที่ที่แอปนะครับ ที่ในตัวแอปเราก็ มา เช็คตรงนี้นะครับ ใน callback ตรงนี้นะครับ ก็คือ login callback กับ อะไรนะ user login handle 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 user login อ่ะนะครับ เราก็มาเขียนตรงนี้นะครับ Handle user login นะครับ ก็เป็นฟังก์ชัน นะแล้วก็เรียกอันนี้เหมือนกันนะครับ อ่ะนะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนหน้าตาอะไรก็ว่าไปอ่ะลองดูนะครับว่าใช้ได้ไหมนะครับ login Mary is happy อ่ะนะครับมี user Mary ขึ้นมาแล้วนะครับ เราจะทำ link logout อีกอันหนึ่งนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ แล้วก็ทำทำบอททำลิงก์นะครับ button แล้วกันนะครับ button นะครับ logout นะครับ แล้วก็ on click log out ทีนี้เราก็มาเขียนฟังก์ชัน log out ครับ หลักๆเราก็จะไปเรียก auth service เนี่ยแหละครับ auth service ก็จะ provide logout ให้เรานะครับ Log out user คืน void ต่อไปนะครับโอเค ก็ if is user login ถ้า user login นะครับ เราก็เซตให้เป็น log out นะครับ ก็เซต local storage dot clear remove item นะครับ แล้วก็ access token แล้วก็ เอา username ออกด้วยนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ พอเรามี log out user แล้วนะครับ ที่แอปนะครับ เราก็มาเรียก auth service นะครับ log out user โอ้โห ทำไมแดงๆ log in log out อ่ะ log out user อ๋อเขียนผิดนะครับ ต้องเป็นอ่า arrow อย่างนี้อ่ะแล้วก็เอา service log out user นะครับประมาณนี้ แล้วก็เอ่อ set user name เป็นว่างๆ เป็น null กันนะครับ อ่ะโอเคนะฮะ ดูซิว่าปุ่ม log out เราจะใช้ได้ไหม log in is happy log in ขึ้นมีปุ่ม log out กด log out ปุ๊บ log out หายไปแล้ว อ่ะ โอเคนะฮะ log in แล้ว Mary is happy กดปุ่มอื่นก็ user ติดไปด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับ กด log out ก็ user หายไป อ่ะ โอเคนะฮะ ตอนนี้อ่าเหลืออีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เราต้องทำนะครับเอ่อก็คือตอนที่เรากด new course นะครับ ให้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 อะไรนะ ให้เอา user ไปด้วย แต่ถ้าเกิดเขาไม่ล็อกอินนะครับ ที่ new course ก็คือจะ ก็ควรจะ redirect ไปหน้า login นะครับประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นตัวปุ่ม new course เนี่ยนะครับ ก็จะต้อง เอ่อที่ course review นะครับ ตอนนี้เรากดกดปุ่ม new course ปุ๊บ ก็ไปเปิดฟอร์มอันนี้นะฮะเอ่อที่เรามาเปลี่ยนค่า form visible ตรงนี้นะฮะ ทีนี้เอ่อเราต้องเอ่อดูนิดนึงว่าถ้าเรามี user นะครับมี user ก็ไปเปิดฟอร์ม ถ้าไม่งั้นก็ redirect นะครับ เราก็จะเอ่อเราก็จะอ่านค่านิดนึงนะครับ เราก็จะมี state ตรงนี้นะฮะจริงไม่ต้องทำเป็น state ก็ได้นะฮะเอ่อควรจะเป็น state ไหมเอ่อควรจะเป็น state เหมือนกันนะครับ ว่า user login แล้วหรือเปล่านะครับ แล้วก็ const user login is user login นะครับเอ่อ set user login นะครับ use state นะครับเราก็ use effect นะครับนะฮะแล้วก็ set state set is user login นะครับเป็นแล้วก็ auth service มาเหมือนเดิมนะครับนะครับ auth service นะครับ ต้อง import นะครับ import service from อ่ะนะฮะก็ auth service dot is user login แล้วก็ว่างๆไว้อ่ะโอเคนะครับก็คือถ้า user login นะครับ ก็ไม่ต้องก็โชว์อันนี้นะครับแค่ชั้นเดียวก่อนแล้วกันนะครับ ไม่งั้นยุ่งจัดนะครับปึ๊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 บอันนี้โค้ดเดิมนะครับ ถ้า form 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 visible แล้วก็ user login ก็อันนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดไม่ใช่นะครับ and not if user login นะครับ เราก็จะ redirect นะครับ เราก็จะ redirect นะครับ to เท่ากับ login อ่ะแบบนี้ โอเคนะฮะเออจริงๆตัว if ตัวนี้น่าจะเขียนได้ดีกว่านี้ได้ ก็ลองลองไปเช็คดูแล้วกันนะครับก็ผมผม test ดูก่อนนะครับ ถ้า user login อ่ะมาที่หน้า login นะครับ Larry is happy login ปุ๊บก็มาอันนี้กด new course form ขึ้นนะครับ แต่ถ้าไปหน้าอื่น โอเค ถ้า log out แล้วนะครับ log out ปุ๊บ กด new course อ้าว เอ่อ อันนี้มันไม่โดนอัปเดตเนาะสถานะไม่โดนอัปเดต อ่าเดี๋ยวนะทำไงดี เอ่อ พอมีการ toggle form visible นะครับ เราก็เช็คตรงนี้ไปด้วยเลยนะครับ อ่า นะครับ คือเปิดฟอร์มปุ๊บ เราก็เช็ค เช็คเอ่อ user login ไปด้วยเลยนะครับ ก็จะกันปัญหานี้ได้นะครับ อ่าเอาใหม่นะครับ ขอลองดูอีกทีนึงนะครับ เปิดคอร์สตรงนี้ไปหน้า login อ่ะ login ซะเนี่ยที่ happy login เสร็จปั๊บ หน้าฟอร์มเปิดปิดได้นะครับ log out ปุ๊บ กดฟอร์ม redirect กลับมาหน้านี้ อ่ะโอเค ใช้ได้แล้วนะครับนั่นก็ตอนเปิดฟอร์มเราก็ต้องอัปเดตไอตัว state ตรงนี้นิดนึงก่อนนะครับ ก่อนที่จะ ก่อนที่จะวิ่งไปได้อ่ะโอเค เอ่อ อันนี้ก็เราสนใจกับเรื่องการวิ่งไปมาของของ state ของ ยู ไอ จนเหนื่อยเหมือนกันนะฮะ อ่ะโอเค สุดท้ายแล้วครับ ก็มาถึงตรงที่เราจะ submit form กันนะครับ new course form ตรงนี้ สังเกตว่าตอน submit ตอนนี้นะฮะ เราไปเรียกที่ create create course ที่ course service ตรงนี้นะฮะ เอ่อ หลักๆ ตอนนี้ตัว create course เนี่ยก็จะเรียกเปล่าๆไม่ได้แล้วนะฮะ ที่ course service เนี่ยนะฮะ ก็จะต้องมีการเอาโทเค็นไปด้วยนะครับ ทีนี้เราสามารถจะมาโหลดโทเค็นไปพร้อมๆกันกับตอน create course นี่ก็ได้ หรือว่าเราจะบังคับให้เขาส่งโทเค็นมาให้ก็ได้นะครับก็เราก็บังคับตรงนี้แล้วนะครับ access token เป็น string ให้รับแบบนี้มาเลยนะครับนี้ตรง create อะไรนะ create course หรือ course form ตรงนี้ก็จะต้องใส่โทเค็นไปด้วยนะฮะ เราก็ต้องมานั่ง auth service นะครับ dot get access token อ่ะเราก็เรียกกันตรงนี้เลยนะครับก็ import import auth service นะครับ from auth service อ่ะโอเคนั้นที่ auth service เราก็ต้องไปมีฟังก์ชันอ่าฟังก์ชัน get access token เป็น string หรือ null ไม่ต้อง null แล้วกันนะครับ เพื่อไม่ให้มีปัญหาต่อไป โอเค แล้วก็ return local storage dot save โอเค อ่ะ โอเคนะฮะ ที่ new course เราก็จะ get access token นะครับอ๋อลืม ก็ต้องใส่ get token ด้วยอ่ะโอเคนะครับที่ new course นี่ก็จะ ได้ละส่ง access token ไปให้กับที่ course service แล้วนะฮะ ทีนี้ที่ course service ก็จะต้องเอา access token เนี่ยไปใส่ไว้ใน header นะครับ นี่ header มีอะไรบ้างครับ ตอนนี้ header ก็มี content type นะครับแล้วก็ ต้องใส่ token bearer ไปด้วยนะครับตัว token bearer ไปด้วยนะครับ เนี่ยนะฮะจะต้องมี authorization header เราเรากลับไปดู document กันนะฮะก็จะมีตัวนี้นะครับ เราก็ต้องอทำตามนะครับใน React ก็ต้องส่งของแบบนี้ไปให้ด้วยนะครับ แล้วก็ เราก็ต้องส่ง header authorization นะครับ แล้วก็เป็น bearer นะครับ แล้วก็ access token อ่ะประมาณนี้นะครับ ส่งไปด้วยก็จะก็จะโพสต์ได้นะครับอ่ะโอเคลองดูนะฮะ ชื่อ ล็อกอินใหม่นะครับ Mary is happy login new course เก้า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  test นะก็ขึ้นมาแล้วนะครับ ถ้าเราไม่ส่งตรงนี้มันก็จะไม่ผ่านนะครับ ลองคอมเมนต์อยู่นิดนึงแล้วกันนะครับ เพื่อความ หันหัน new course หนึ่งหนึ่ง ก็จะ save error นะเพราะนั้นก็ อย่าลืมตรงนี้นะฮะ มีตรงนี้ปุ๊บก็จะ authent ได้แล้วนะครับ โอเคนะครับ ใน part ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของหน้าบ้านนะครับ เราจะไว้แค่นี้ ตอนนี้รีวิวก็ยังพังอยู่นะครับ ก็อย่าลืมไปเอาเอาโทเค็นส่งให้เหมือนเดิมนะครับ ใช้ท่าเหมือนกันนะก็คือเอา access token ส่งส่งมาให้ด้วยนะครับ ตอนจะ ตอนจะสร้างรีวิวนะครับ ถ้าต้องการให้กดกดรีวิวแล้วไปหน้าล็อกอินก็ปรับเอานะครับ ไม่งั้นก็ซ่อนไว้เฉยๆก็ได้นะครับอ่ะโอเคครับ ก็วันนี้ตอนนี้ก็ ประมาณนี้ครับ ยุ่งกับหน้าบ้านแล้วก็ส่งโทเค็นไปให้กับหลังบ้านนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ